บรรยากาศเย็นๆครับ วัดอินทราสุการาม นะครับวันนี้ครับยกกระท่อมน้อยครับ มาวางไว้ตรงนี้ครับเพื่อต้อนรับสงกรานต์ ต้อนรับเดือนเมษา ลมเย็นๆก็มานั่ง แดดร้อนมานั่งลมเย็นๆครับลมพัดดีครับตรงนี้ครับ เจ๋วเลยครับ หอระฆังอ่า หอระฆังก็สองหลัง ครับตรงนี้ครับ เออเจ๋วๆครับ พอได้คลายร้อนได้บ้างครับ เป็นพื้นซีเมนต์อย่างนี้ด้วย ร้อนระอุครับ เนี่ยตอนนี้กำลังหนาวอยู่ เดี๋ยวไม่กี่วันก็จะร้อนอบอ้าวแล้ว ร้อนเข้ามาเต็มที่ครับ ได้กระท่อมมาวางไว้อย่างนี้ครับญาติโยมมาก็จะได้พักผ่อน ได้นั่ง เป็นครั้งคราวครับ นั่งถ่ายภาพเจดีย์ก็ได้ถ่ายเจดีย์ครับ เจดีย์อยู่ด้านนี้ครับ ที่นั่งถ่ายภาพ เดินทางไกลๆมาก็จะได้นั่งพักผ่อนครับตรงศาลาน้อยๆนี่ครับ กระท่อม กระท่อมน้อยๆนี่ครับมีสีเสาครับ ตรงนี้ครับ สวยๆไกลเลยครับ นี่ สวยครับ สวยงามเลยครับ นี่ ตัวนี้ครับ นี่ครับ นี่หนึ่งนี่หนึ่งครับ เนี่ย ใกล้ๆกับหอระฆังครับ ไว้ครับ ได้นั่งพักผ่อนร้อนๆคลายร้อนได้ครับช่วงสงกรานต์เนี่ยแดดร้อนมาก จะมีงานก็จะได้นั่งพักผ่อนกันครับ ข้างหน้านู้นก็เป็นถนนใหญ่ครับ สัญจรไปมาตลอดครับ นั่งชมวิวยามเย็นครับ สวยครับตรงนี้ครับ บรรยากาศเย็นดีครับวันนี้ยังไม่ร้อนอ้าวครับหนาวมาสองสามวันแล้ว กำลังออกมาจากไฟแดงครับ มุ่งหน้าเข้ากรุงเทพครับ สินค้าครับ มีแต่ยาวๆใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับครับ จากอุบลราชธานีศรีสะเกษตรงนั้นครับ บูบู นั่งทำอะไรอ่ะฮะมานี่ดิ นั่งชมกระท่อมเหรอมานี่ เร็ว เร็วเร็วเร็ว บูบู ได้อะไรกินหยับๆอีกแล้ว โอ้ย เร็วกินเขา เปื่อยๆ มาเร็ว